คำเตือน คลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันใดๆทุกชนิด เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับการแนะนำจากผู้ปกครอง
สวัสดีครับแอดมินคิมนำโชคพารวยสวัสดีพี่น้องทุกท่านครับผม วันนี้นะครับผมก็จะพาพี่น้องนะครับ มาชมแนวทางหวยฮานอยวันนี้นะครับคัดพิเศษ3คู่นะครับ โค้งสุดท้ายนะครับในงวดวันที่17นะครับ พฤษภาคมนะครับพ.ศ. 2564นะครับ ครับผมเข้ามาแล้วนะครับผมก็ฝากกดไลค์นะครับ กดติดตามนะครับให้ผมด้วยนะครับเพื่อจะได้เป็นกำลังใจนะครับให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะครับ ครับผมสำหรับเมื่อวานนะครับเลขแนวทางหวย ฮานอยนะครับคัดพิเศษก็เข้านะครับเข้า14นะครับกับ08นะครับเข้าตัวเจาะนะครับ2คู่นะครับผมสำหรับเมื่อวานนะครับ สำหรับวันนี้นะครับผมก็ได้มาแล้วนะครับสำหรับแนวทางหวยฮานอยนะครับคัดพิเศษ3คู่นะครับก็มาชมไปพร้อมๆกันเลยนะครับกับตัวเลขแนวทางที่ผมได้มานะครับ เลขที่ผมได้มาหลังเที่ยงนะครับ เลขหลังเที่ยงก็จะมี1นะครับมี2นะครับมี9นะครับ เน้นอยู่ที่2นะครับเน้น2รูด2นะครับ สำหรับแนวทางนะครับ สายวิ่งสายรูดรูด2นะครับเพื่อความชัวร์นะครับ เด่น2ก็จะมี52นะครับ02นะครับ12นะครับสำหรับเด่น2นะครับ ก็มาดูนะครับสำหรับ1นะครับ ก็จะมี41นะครับ16นะครับ19นะครับ สำหรับ1นะครับ สำหรับ9นะครับก็จะมี95นะครับ97นะครับ96นะครับ สำหรับฟัน9นะครับ รูด2นะครับสายวิ่งสายรูดนะครับเพื่อความชัวร์นะครับ ก็มาดูนะครับสำหรับชุด3ตัวนะครับ ชุด3ตัวก็มี052นะครับ141นะครับ597นะครับสำหรับแนวทางนะครับชุด3ตัวนะครับ สำหรับเมื่อวานนะครับก็เกียบเข้าโต๊ดนะครับ ในรอบVIP นะครับ ที่ให้ไปนะครับก็595นะครับผม โอ้กราบขอโทษขออภัยนะครับในรอบปกตินะครับขอโทษขออภัยพี่น้องครับในรอบปกติ เลขที่ออกนะครับ965นะครับ สำหรับรอบปกตินะครับเมื่อวานก็เก็บเข้าโต๊ดนะครับสำหรับตัวเลขชุด3ตัวนะครับสำหรับที่วงกลมไว้นะครับคือชุดเด่นนะครับสามารถไปกลับได้นะครับ ไปกลับ3นอยนะครับนี่นะครับที่วงกลมไว้นะครับสำหรับ52 16 96ตัวรองนะครับลองไว้เพื่อความชัวร์นะครับสำหรับ6ชุดที่ให้ไปกับ3น้อยนะครับ ครับผมสำหรับวันนี้นะครับแอดมินคิมนำโชคพารวยนะครับก็มานำเสนอเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับแนวทางนะครับโค้งสุดท้ายนะครับ โค้งสุดท้ายนะครับคัดพิเศษ3คู่นะครับ สำหรับวันนี้นะครับก็ขอขอบคุณนะครับ FC พี่น้องที่เข้ามากด Subscribe นะครับกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้แอดมินคิมนำโชคพารวยนะครับก็ขอขอบคุณทุกไลค์นะครับขอบคุณทุกการติดตามนะครับ แล้วก็ขอขอบคุณทุกคอมเมนต์นะครับผมสำหรับวันนี้นะครับแอดมินคิมนำโชคพารวยนะครับก็ขอให้พี่น้องทุกท่านนะครับมีความโชคดีนะครับมีความสุขทุกท่านนะครับ สำหรับวันนี้แอดมินคิมนำโชคพารวยนะครับก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้านะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ